สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระ สมเด็จวัดระฆัง บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษณ์ เป็นพระในช่วงต้นของยุคกลางนะครับ แต่ละช่วงนี่เขาแบ่ง กันแบบไหนพ่อใหญ่มหาก็เคยกล่าวไว้โดยละเอียดนะเพื่อนสมาชิก ไป search ดูได้ในช่องมหาส่องพระบ้านนะครับ ปี 2350 ถึง 2390 นี่คือยุคต้นนะ ยุคกลางก็ 2391 ถึง 2408 นี่คือยุคกลาง ยุคปลายก็ 2409 ถึง 2415 นี่คือยุคปลายนะครับ แบ่งเป็น 3 ยุค 3 ยุค ในแต่ละยุคก็แบ่งเป็นช่วงอีกนะเพื่อนสมาชิก เรียกว่าช่วงต้นของยุคกลางช่วงต้นนะช่วงต้นของยุคต้น ช่วงกลางของยุคต้น ช่วงปลายของยุคต้น ช่วงต้นของยุคกลาง ช่วงกลางของยุคกลาง ช่วงปลายของยุคกลาง ช่วงปลายของ ยุคปลาย ช่วงกลางของยุคปลาย ช่วงปลายของยุคปลายนะ <laughs> งงใช่ไหมครับ คือก็ว่าตามตำราเลยครับเขา ว่ามาอย่างนั้น เพราะว่า แต่ละยุคเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์นะครูบาอาจารย์บอกโอ้300 กว่าบล็อกพิมพ์ มวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงนะเพื่อนสมาชิก ชาวบ้านเขาอยากสร้างพระนี่แกะบล็อกพิมพ์มาเองอย่างเงี้ยเป็นช่วงช่วงนะ ในยุคหนึ่งอาจจะมีหลายช่วงอย่างว่านี่เลยนะ ช่วงต้น สมมติว่าช่วงต้นของยุคกลางอย่างเงี้ยก็อาจจะมีมาหลายช่วงนะชาวบ้านเขาแกะบล็อกพิมพ์มาให้หลวงปู่ท่านเปิดเนตรให้แล้วก็เอามวลสารมา มวลสารก็เป็นมวลสารบังคับที่เจ้าพระคุณเคยบอกว่าต้องมีแบบนั้นแบบนี้ แบบไหนก็ได้หามานะ ถ้าหลวงปู่ท่านได้แผ่เมตตาแล้วนี่โอ้โหศักดิ์สิทธิ์หมดว่าอย่างนั้น เราจึงเห็นมวลสารแปลกๆอะเนาะ <laughs> เห็น มวลสารแปลกๆมวลสารที่เราไม่เคยเห็นหรือว่าพิมพ์แปลกๆพิมพ์ที่เราไม่เคยเห็นประมาณนี้นะ เพราะว่าแต่ละช่วงนี่โอ้โห หลายช่วงในแต่ละยุคอะนะ เพื่อนสมาชิก ก็เอาตามนั้นนะครับ อย่างองค์เนี้ย แท้ตาเปล่านะครูบาอาจารย์ สายไหนมาดูก็บอกว่าองค์นี้แท้แน่นอนนะแต่ด้านหลังนี่เป็นหลังวิเสนียดนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย พ่อใหญ่มหาเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะ เหมือนกับเอา ก้านไม้ก้านธูปหรือว่ากำก้านธูปนะหรือว่าไม้ไผ่นะ ปาดนะเป็นปาดอย่างเงี้ยนะ ปาดให้มวลสารเข้ารูปนะ เนี่ย แต่ว่า ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าหวีเสนียดนะหลังหวีเสนียดมันก็แปลกๆนะ หวีเสนียดนะ หลังล่องไม้หลังหวีเสนียดอย่างเงี้ยหรือว่าหลังเสี้ยนไม้หลังกาบหมากหลังร่องหมากหลังกระดานอย่างเงี้ยนะ ก็มีมาหลาย ยุคนะก็มีมาหลายแบบแต่ว่าโดยละเอียดเนี่ย พ่อใหญ่มหาก็ได้กล่าวไว้แล้ว ในช่องมหาส่องพระบ้าน เพื่อนสมาชิกท่านใด มีโอกาสมีเวลาก็ลองเข้าไปเสิร์ชดูได้นะ พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้วนี่ดูด้านข้างเห็นไหมครับ เนี่ยดูด้านข้าง ดูด้านข้างสิครับนี่สวยงาม ดูด้านข้าง พระสมเด็จแท้นี่ดูง่ายนะเพื่อนๆนี่ดูด้านข้างสิครับดูอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ยุคกลาง170 ปีนะ อย่างเงี้ย ยุคกลาง170 ปี เห็นนี่ก็รู้เลยนะ เห็นเนี่ยรู้เลย ชัดเลย นะ เข้าใจเลยนะอย่างเงี้ย ดูใกล้ๆยิ่งงามนะเพื่อนสมาชิกเราให้ดูใกล้ๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆกล้องขยายก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะ แต่ก็ พอดูได้นะพองาม เนี่ยดูพระพักตร์ท่านนี่เป็นผลมะตูมนะเพื่อนสมาชิกพระยุค กลางของบล็อกพิมพ์ช่างหลวงสิทธิ์นี่เห็นไหมครับ ซุ้มระฆังนี่อวบใหญ่เห็นไหมครับอวบใหญ่ดูพระพักตร์สิครับ กลมมนเป็นผลมะตูมเพื่อนสมาชิกดูเกศท่านสิครับเกศ บางท่านก็เรียกว่าเกศจิ๋วนะรุ่นเกศจิ๋วนะอย่างเงี้ย ปลายนี่แหลมกริบเลยนะจดที่ซุ้มระฆัง โคนเกศจะอวบปลายจะแหลม เนี่ยไหลตกทั้งสองข้างเลยนะเนี่ย ไหลตกทั้งสองข้างเลย เราก็จะเห็นซุ้มระฆังเนี่ยอวบใหญ่ สีตั้งแต่สีน้ำหมากนะเพื่อนสมาชิก สีลักษณะอย่างนี้ไม่ได้เป็นการลงลักดำหรือว่าชาติแดงนะสีวรรณะท่านอย่างเงี้ยคือ สีน้ำหมากเนี่ยเกิดจากปฏิกิริยา น้ำมันตังอิ้ว ยางจิกยางลังยางนายางโมกป่ายางชันเรือน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อยเคี่ยวยางตะโนดอะไรพวกนี้ที่อยู่เป็นมวลสารคนสมัยเก่าก่อนนะยางชันเรืออย่างเงี้ย เอามาผสมเพื่อที่จะไม่ให้พระนี่แตกหักชำรุดได้ง่ายนะ สีสันวรรณะท่านจึงออกมาจากด้านในนะ ถ้าเป็นพวก ลักดำชาติแดงก็จะเห็นจากข้างนอกมันก็จะดูอีกแบบหนึ่งนะคนที่เขาดูเป็นเขาก็จะมองออก เดี๋ยวองค์นี้ให้เพื่อนๆได้ดู ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ว่าสีสันวรรณะท่านนี่ มองง่ายนะพระแท้เนี่ยมองง่ายเห็นไหมเพื่อนๆคืออย่างเงี้ยรู้เลยว่า เป็นสีที่ ท่าน เกิดขึ้นมาเอง ไม่ได้เป็นการปรุงแต่งจากภายนอกนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูพระพักตร์ท่านเนี่ย ลักษณะ เหมือนหวายผ่าซีกไหมครับเนี่ยอย่างนี้นะหวายผ่าซีกนะ เนี่ยหวายผ่าซีก งดงามไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย หาดู หาชมยากนะพระที่มีลักษณะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยพระพักตร์เป็นผลมะตูมเลยทีเดียว เราก็จะเห็น พระอุระเนี่ยซอกรักแร้เนี่ย สูงขึ้นเลยนะ เนี่ยไหลตกทั้งสองข้าง เพื่อนสมาชิกดูลักษณะมือประกบ กันไว้ที่หน้าตักเห็นไหมครับ เอกลักษณ์ของบล็อกพิมพ์ช่างหลวงศิษย์อย่างนี้เลยครับ ดู ตรงพระเพลาหรือว่าเข่านี่หลุดออกไปเยอะนะเนื้อหลุด เราจะเห็นมวลสารด้านในนี่เพื่อนสมาชิก เราจะให้ดูมวลสารด้านในนะ คลาสสิกนะโบราณอย่างนี้แหละครับเนื้อหลุดออกไป เนี่ยเห็นไหมครับ นี่เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับเม็ดพระธาตุอยู่นะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นเม็ดพระธาตุอยู่ด้านใน เม็ดพระธาตุอยู่ด้านในเห็นไหมครับเนี่ย งามมากนะ งาม งามมากบอกเลยนะครับองค์นี้ มหัศจรรย์มากองค์นี้ ดูสิครับมหัศจรรย์แบบ ดูพระอุระสิครับ ดูไหลท่าน ไหลตกนะเพื่อนสมาชิกเอกลักษณ์ของ บล็อกพิมพ์ช่างหลวงศิษย์เนี่ย ถ้าไหลตั้งนะก็พึงระวังนะถ้าไหลตั้ง ไหลคมไหลตั้งนี่ระวังเลยนะ ต้องไหลตกอย่างเงี้ย ไหลตกอย่างนี้นะครับ เราเห็นเกศท่านเห็นไหมเกศสะบัด เกศสะบัดพริ้วเลยทีเดียว งดงามนะครับนี่เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ยาว ยาว จุดตรงปลายเกศเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูความงาม ดูเนื้อดูหลุม หลุมที่หลุดออกไปนะครับเม็ดมวลสารที่หลุดออกไปเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะ เรียกว่า องค์น้ำหมากนะองค์น้ำหมากพิมพ์ใหญ่ ของบล็อกพิมพ์หลวงวิจารณ์องค์ดังในทำเนียบ องค์ครูในอดีตโอ้โหเห็นนี่สุดยอดเลยนะองค์น้ำหมากจะออกแดงๆหน่อยเหมือนน้ำหมากนะ อันนี้ก็เรียกว่าลงรักน้ำเกี้ยงไว้ก็มีนะเพื่อนสมาชิก บางท่านก็เรียกว่าลงรักน้ำเกี้ยงไว้อย่างเงี้ย มันจะไม่แดงเหมือนองค์น้ำหมากนะ เราดูด้านหลังกันนะ อย่างนี้นะครับ รักน้ำเกี้ยงเขาจะไม่เหมือนรักดำเขาจะออกแดงๆอย่างนี้แหละครับ เราดู ซึมออกมา ซึมออกมาติดอยู่ในพระเลยนะเนี่ย เพื่อนๆดูรอยเห็นไหมครับดูรอย บิดรอยแตกเนี่ยเป็น อย่างนี้แหละคือเขาไม่เรียบตึงนะเพื่อนๆเห็นไหมครับดูเส้นเขา เพื่อนสมาชิกเห็นเส้นนี้ไหมครับ ของลอกเลียนแบบที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยโอ้โหชันตึง คมชันตึงคม แต่พอมาดูของแท้เขาเนี่ยเขาจะ เห็นไหมครับนี่ ขยุกขยิกอย่างนี้นะครับ ขยุกขยิกขยแยกขยนอย่างนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูความงาม ลายเส้นแต่ละเส้น แต่ละจุด เพื่อนสมาชิกดูสิครับ ลายเส้นแต่ละเส้นแต่ละจุด เกินคำบรรยายเลยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยนี่คือ ด้านหลังพระสมเด็จ องค์ หลังเสี้ยนไม้นะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ดูส่องเนี่ยวางไม่ลงนะอย่างเงี้ย ความงามของท่านนะครับเนี่ยรอยปริออกเห็นไหมครับ ปริออกด้วย งามคลาสสิก จะให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้าง ดูด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง เห็นไหมครับปูนเปลือกหอยเนี่ย ต้องอย่างนี้เท่านั้นนะเพื่อนสมาชิกปูนเปลือกหอยต้องสีลักษณะวันณะอย่างนี้เท่านั้นนะครับ นี่เราเห็นอะไรไหมครับเนี่ย เรียกว่า เม็ดพระธาตุนะฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับเนี่ย เม็ดพระธาตุนะฝังอยู่ในเนื้อพระเลย ดูลายเส้นแต่ละจุด ดูคราบเห็นไหมครับ คลาสสิกมากนะครับนี่ คราบน้ำมันตังอิ๋ว เพื่อนสมาชิกดูสิครับ รอยยุบ รอยยุบรอยแยกรอยแตกเนี่ยดูเม็ดพระธาตุเม็ดนี้สิครับเพื่อนสมาชิก ขนลุกขนพองเลยนะเขาแอบฝังอยู่ด้านในอย่างเงี้ย งามมากเลยนะ ท่านมายังไงท่านไปอยู่ด้านในเนื้อพระ นี่แหละคือความงามคลาสสิกขององค์สมเด็จท่านนะ มีองค์นี้องค์เดียวนี่โอ้โหพุทธคุณนี่ครอบจักรวาลนะครับ ใส่กรอบทองฝังเพชร แขวนโชว์ องค์นี้เนี่ยงามมากเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เม็ดนี้เห็นไหมครับ เห็นศิลาธิคุณนะ ดูเม็ดนี้นะครับงาม งามมากนะเพื่อนสมาชิกเม็ดนี้ เป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์นะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่เป็นแบบ นี่คือ เม็ดแดง พระซุ้มกอกำแพง ด้านนี้ก็เป็นเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ นี่ก็เม็ดพระธาตุ เม็ดแดง มวลสาร งามมากเลยนะครับมุมนี้เพื่อนสมาชิกดูสิครับพระแท้ต้องมีลักษณะอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ